สลัก ทำยังไงเนี่ยเราจะขุดให้เหมือนกับลายแทงได้เนี่ยดูสิเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจะไม่พลาดเลยแต่ละช่องเพราะว่ารู้สึกว่าได้ล่าสมบัติ พอเสร็จแล้วครูอ้อยแค่ให้ไปใส่ใต้เก้าอี้อะค่ะแล้วเนี่ยตู้จดหมายจะเปิดแล้ววันนี้ตู้จดหมายแปลงร่างเป็นเก้าอี้อยากทำแล้วแค่นั้นเองนะคะ อ่ะต่อนะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ อันนี้เรื่องของการมองต่างมุมเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ใช้กล้องใช้เอ่อ iPad iPhone เยอะเนี่ยใช้พวกนี้ดีนะคะเอาของอะไรก็ได้มาจัดมองต่างมุมแล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัด ถ่ายจากมุมนี้สมมติว่าครูอ้อยถ่ายจากมุมนี้ถามว่าครูอ้อยจะเห็นด้านหน้าหรือด้านหลังของคุณพ่อคุณแม่ ให้เด็กเอารูปนี้ไปวางไว้เลยนี่คือด้านหน้า ถ้าครูอ้อยถ่ายจากด้านท่านนี้จะเห็นด้านแบบไหนเห็นภาพเป็นแบบไหนเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยตอนแรกให้เด็กเอารูปไปวางพอหลังจากนั้นไม่ต้องวางแล้วให้จินตนาการรูปเนี้ยลูกเห็นอยู่ตรงเนี้ยลูกคิดว่าลูกจะต้องไปยืนอยู่มุมไหน หน้าซ้ายขวาหน้าหลัง นะคะ อันนี้ใช้ของที่มีในบ้านไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง นะคะ อ่ะอีกอย่างที่ผู้ปกครองถามเรื่องของการนับบล็อก เวลานับบล็อกถามว่าทำไมแบบครูอ้อยตั้งเนี่ยตรงแบบนี้ครูอ้อยไม่ตั้งนอน เนี่ยตั้งตรงแบบนี้ เพราะอะไร การที่เด็กมองของที่มันมิติต่างกันเนี่ยแนวราบกับแนวตั้งเนี่ยยากเพราะนั้นเวลาที่เราจะให้เด็กต่อแนวตั้งลูกต้องตั้งขึ้นก่อนไม่ว่าต่อไม้บล็อกหรือหรือลูกบาศก์แบบนี้ก็ตามให้ตั้งขึ้นก่อนพอได้แล้วค่อยพอเด็กเข้าใจแล้วค่อยนอน ตั้งเอาแบบเนี่ยนอนลงแล้วค่อยตั้งขึ้นแบบนี้เด็กถึงจะเข้าใจต้องทีละมิติแล้วก็เวลานับ เด็กเนี่ยถ้านับวนแบบนี้ทีละชั้นทีละชั้นอย่างเงี้ยจำไม่ได้นับนับแนวดิ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยนับลงแนวดิ่ง แล้วก็ตอนต่อแรกๆต้องให้เดินหมุนดูรอบโต๊ะเลยแล้วก็ต้องดูระดับสายตาด้วยถ้าคุณแม่ต่อให้ลูกต่อไม้บล็อกที่พื้นถามว่ามุมมองเป็นยังไง เราเห็นด้านบนเหมือนเราเป็นยักษ์อะยืนอยู่ยอดเราก็มองเหมือนมองจากเครื่องบินนั้นเวลาจะต่อไม้บล็อกต้องนั่งแล้วก็ดูระดับสายตาหัวเท่ากับอย่างนี้ถึงจะเข้าใจถึงจะเห็นภาพตามนี้จริงๆนั้นเวลาจะสอนลูกต้องดูดูระดับสายตาด้วยว่าเขาไม่เข้าใจเพราะอะไรอะค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ขออธิบายภาพหมุนนิดเดียว นะคะภาพหมุนคืออะไรจริงๆมันคือทิศทางซ้ายขวาโทษทีครูอ้อยพูดเร็วขึ้นเพราะว่า ยังมีเยอะอะ ตัวไหนตัวไหนต่างจากเพื่อน ตัวที่สอง แต่ว่าซ้ายขวาของเด็กยากเพราะการรับรู้กลับใช่ไหมคะ อย่างหนึ่งก็คือเราใช้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มาเป็นตุ๊กตา เออนิดนึงถ้าใครซื้อเรื่องนิทานภาพหมุนไป คุณพ่อคุณแม่จะเห็นว่าในนั้นมันจะมีเทคนิคอยู่ อีกอย่างก็คือ คุณพ่อคุณแม่สามารถเปลี่ยนตัวที่อยู่ในเอ่อเปลี่ยนตำแหน่งของตุ๊กตาที่อยู่ในเรื่องได้หมดเลยนะคะ เล่นไม่ซ้ำ คราวนี้ คำสั่งก็คือว่าเนี่ยตอนเนี้ย ภาพหมุนเนี่ยเราจะเริ่มเป็นอย่างนี้ คือทิศทางมันจะเริ่มหมุนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย แต่ต้องเริ่มจากแนวระนาบเดียวกันก่อนแล้วค่อยมาแบบนี้ เขาบอกว่าวันนี้เขาขึ้นเขาครูอ้อยจะวาดเป็นภูเขาอย่างนี้ แล้วครูอ้อยลบภาพภูเขาทิ้งออกหมดเลย ตอนนี้ใครหันไปทางดวงจันทร์ใครหันไปทางดวงอาทิตย์ ใช้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นมาเป็นอะไรอะตัวอย่างของซ้ายและขวานะคะ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่สอนเนี่ยสังเกตในห้อง ด้านนี้เป็นกระจก ด้านนี้เป็นผนังแบบนี้ ตัวไหนหันไปทางกระจก ตัวไหนหันไปทางผนัง นะคะ ถ้าลูกไม่ได้ซ้ายขวาอย่างหนึ่งก็คือ บางคนใช้แปะสติกเกอร์ หรือใส่หนังสติ๊กไว้ที่มือทำความรู้สึกว่านี่คือมือขวา มือขวาเราใช้ทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะอ่ะถามว่าตัวไหนไม่เหมือนเพื่อน อันนี้ยังไม่ข้อสอบนะ อย่าเพิ่งทำนะคะ ตัวอะไรไม่เหมือนเพื่อน ตัวที่สามเวลาเฉลยต้องจับตั้งอย่างนี้ค่ะ ลูกถึงจะเข้าใจ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้กันนะ นะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง เราจะเป็นตึกอย่างนี้ อันนี้จะยากขึ้นแล้ว ตึกนี้ทำยังไงบ้าง เขาถามว่าตึกนี้นะ ตัวอะไรอยู่ใต้หลังคา นกกับอะไรคะ มีกี่ชั้นตึกนี้
สี่
สี่ชั้น มีสัตว์สี่ตัวนะ มีอยู่สองตัวที่อยู่ทางฝั่งหลังคา วันนี้ตึกเอง ทำไงอ่ะ ให้ใส่ให้เหมือนเดิมอ่ะ ยากมากเลยนะ นก ตรงนี้ตัวอะไรอะคะ ช้างอยู่ตรงนั้นตรงนี้ล่ะ
ปลา
ตรงเนี้ย
ไม่มี
ตรงเนี้ย ไม่มี ตรงเนี้ย
ไม่มี
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ยาก อยากลองเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกัน สองทีม นะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวขออาสาสมัครค่ะเราจะเล่นกันสองรอบนะคะรอบละสองท่านก็ขออาสาสมัครรอบแรกเลยสองท่านเลยค่ะ ทุกท่านที่